สวัสดีชาว BumpUpIT นะครับวันนี้อยู่กับผมบัมรับหน้าที่พรีวิวมือถือตรงนี้อีกเช่นเคยนะครับต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยมือถือในบ้านเราเนี่ยออกค่อนข้างที่จะน้อยนะครับเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาอาจจะด้วยสถานการณ์โควิดด้วยเศรษฐกิจที่ตอนนี้ค่อนข้างที่จะซบเซานะครับผมเองก็ยังทำหน้าที่รีวิวมือถือเหมือนเดิมนะฮะแต่ว่าผมก็จะไปเอามือถือที่จีนเนี่ยมารีวิวเพราะว่าตอนนี้ตลาดที่จีนเนี่ยเขาก็ยังเหมือนเดิมเขาก็เล่นตลาดในเรื่องของ ห้าจี ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ของ Realme อย่างตัวล่าสุดที่ผมรีวิวไป Realme วี ห้า อย่างนี้นะฮะ หกเจ็ดพัน บาท รองรับ ห้าจี ที่เมืองจีนและก็เมืองไทยด้วยนะครับหรือว่าเป็น vivo iQOO เนี่ยครับก็เน้นในเรื่องของ ซี พี ยู ที่ดี ราคาที่ดีไม่ถึงหมื่นบาทก็ใช้ดีเช่นเดียวกันทีนี้ถ้าเกิดว่าจะสั่งก็ต้องสั่งจากจีนเท่านั้นนะครับเหมือนกับมือถือวันนี้ที่เราจะเอามาพรีวิวกันนะครับอันนี้เป็นของ Oppo กันบ้างครับซึ่งหลายคนขอมาเยอะมากๆให้ผมเอาตัวนี้เข้ามารีวิวนะครับนี่ก็คือ Oppo K เจ็ด นั่นเองครับตระกูล K ของ Oppo เป็นตระกูลที่เน้นในเรื่องของสเปคและราคาดีครับ อย่าง oppo k7 ตัวนี้เนี่ยนะครับมาพร้อมกับ ซี พี ยู ยอดฮิตตอนนี้ก็คือ Snapdragon เจ็ดหกห้า จี ซึ่งใช้ดีมากๆ รองรับ ห้าจี ด้วยนะครับ และราคาก็ดีเช่นเดียวกัน ตัวนี้ในราคาประมาณ หมื่น บาทนะครับ ได้วัสดุที่ดีเลยฮะ Gorilla Glass ห้า ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเป็นกระจกที่แข็งแรงนะครับอลูมิเนียมเฟรมทั้งหมดนะครับ แล้วก็กล้องหลัง สี่ ตัวเด basic นะฮะ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลแปดล้านพิกเซล ultra wide นะครับ แล้วก็มี สอง ล้านพิกเซลอีก สอง ตัวด้วยกัน คราวนี้เนี่ยตัวนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปลองพรีวิวแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกล่องกันที่นี่เป็นที่แรกกับ Bump Up ไอ ที ครับ เอาละครับเราจะมาแกะกล่องตัว Oppo k7 ไปพร้อมๆกันนะครับกล่องของเขาก็สไตล์เดิมนะฮะมีความยาวมากนะครับตอนนี้เอ่อ Oppo ที่เมืองจีนนะครับผมว่าเขาดีไซน์กล่องมาเน้นความยาวจริงๆนะผมรีวิวไปหลายตัวแล้วนะครับส่วนใหญ่ก็ยาวปึ๊ดแบบนี้นะครับแล้วก็มีโลโก้เขียนว่า Oppo แล้วก็ เค เจ็ด ตรงนี้แล้วก็ ห้าจี ด้านล่างนะครับก็ยังไม่รู้ว่าจะใช้ ห้าจี ในเมืองไทยได้เปล่าเพราะว่าปกติ Oppo เอ่อมันค่อนข้างที่จะใช้ ห้าจี ในเมืองไทยค่อนข้างยากเหมือนกันนะต้องรอเขาอัปเกรดอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะดูกล่องของเขาเนี่ยนะครับก็จะมีลวดลายประมาณนี้ด้านข้างก็เขียนว่า Oppo k7 ห้าจี แบบนี้นะครับสีที่ผมสั่งมาตัวนี้นะครับก็เป็นสีแดงนะครับใช้ว่า Red นะครับแล้วก็ Ram แปด ROM อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยราคาประมาณ หมื่น บาท อย่างที่ผมได้แจ้งไปนะครับเรามาแกะกล่องดูกันนะฮะว่าข้างในเขามีอะไรมาให้บ้างนะครับซึ่งถ้ากล่องมันเป็นกล่องยาวๆแบบนี้มันจะดูพรีเมียมมากๆนะครับข้างในเขาก็จะมีคู่มือมาให้นะครับมีสองแผ่น <laughs> เป็นแบบภาษาจีนล้วนๆนะแน่นอนว่าสั่งมาจากเมืองจีนใช่ป่ะเนี่ยดูดิมีแบบในเรื่องของ serial ต่างๆน่าจะเป็นใบรับประกันตัวนี้นะครับแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นคู่มือการใช้งานเริ่มต้นนั่นเองนะครับจีนจีนนะฮะแต่ว่าโอ้โหของจีนเนี่ยจะบอกว่าที่เมืองจีนเขาขายเครื่องดีๆทั้งนั้นเลยนะนี่เขาแอบแถมตัวที่เป็นตัวฟิล์มกระจกมาให้นะครับก็เวลาที่เราสั่งมือถือเนี่ยในเมืองไทยมันจะไม่มีพวกฟิล์มพวกเคสอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเราก็สั่งมาพร้อมกันหรือว่าเราจะสั่งมาอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับแต่ฟิล์มเคสนี้มันใช้เวลาในการส่งประมาณนึงเหมือนกันนะประมาณสักเป็นบางทีก็เกือบเดือนอะประมาณนั้นนะครับค่ะคราวนี้เรามาดู Oppo k7 กันนะครับผมจะบอกว่าตอนที่ผมสั่งไปเนี่ยผมสั่งสีแดงเพราะว่า เอ่อเป็นสีที่ผมชอบนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันมีความพิเศษครับ เป็นสีแดงที่ไล่มาเป็นสีน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว้ายนี่ครับคุณผู้ชมครับ โอ้ my god สีสวยมากคุณผู้ชมครับ Oppo K7 นะฮะ นี่นะครับ ด้านล่างเขียนว่า Oppo แบบนี้นะครับ แล้วก็มีการไล่สีนะครับ ตั้งแต่สีแดงด้านล่างมุมขวาเนี่ยนะครับ แล้วมีกลืนกันระหว่างสีแดงกับสีน้ำเงินครับ และส่วนด้านบนจะเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็จะเจอกล้องทั้งหมด สี่ ตัวฮะ โอ้โห เฮ้ย สวยจริง นี่ดูสิ สวยมากเลยอะคุณผู้ชมครับ ดูดิฮะ โอ้โห ด้านหน้าและด้านหลังนะครับ เท่าที่ดูจากข้อมูลเนี่ยคือกระจก Gorilla Glass ห้า ทั้งคู่เลย แล้วมาพร้อมกับอลูมิเนียมเฟรมนะครับ นี่คืออลูมิเนียมเฟรมนะครับ ซึ่งด้านข้างของตัวเครื่องของเขานี่ก็ไล่สีเช่นเดียวกัน ดีไซน์มาโคตรสวยอะสวยมากนะฮะนี่ครับ โอ้โห เฮ้ย นี่คือราคา หนึ่งหมื่น บาทของ Oppo K เจ็ด นั่นเองครับ ผมเปิดเครื่องก่อนนะฮะ โอ้ ตื่นเต้นมากนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าในกล่องเขามีอะไรมาให้เราอีกบ้างนะครับ เปิดมานะครับแฟบนี่แน่นอนว่ามีเคสใสมาให้นะครับ เคสใสมาให้นะครับ นี่เคสใสมาแบบนี้นะครับ มีตัว Fast Charge มาให้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น VOOC สี่จุดศูนย์ นะครับ ที่ความแรงอยู่ที่ สามสิบ วัตต์นะฮะ ถ้าตามโฆษณาของเขาก็คือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใน ยี่สิบ นาทีนะครับ ซึ่งสาย VOOC ของเขาก็จะมีเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ ยู เอส บี ตรงนี้เป็น Type C เขาต้องใช้คู่กันนะสาย VOOC นะครับ แล้วก็จะมีตัวเข็มจิ้มซิมมาให้นะครับ แล้วก็มีหูฟัง โอ้ my god หูฟังดูดีมากครับ หูฟังดูดีเลยนะฮะเนี่ยหูฟังของ Oppo K เจ็ด ที่ให้มาทุกอย่างครบแบบนี้ในราคาหมื่นหนึ่ง โอเคครับ ตอนนี้ผม set up ตัวเครื่องเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เนี่ยหน้าจอของเขาสามารถสแกนลายนิ้วมือบนหน้าจอได้นะครับ แล้วก็สแกนใบหน้าได้นะครับ ซึ่งเร็วมากเนี่ยเนี่ยสแกนใบหน้าได้เร็วมากขนาดที่ผมเนี่ยนะต้องมองผ่านตัวขากล้องเนี่ยนะครับ ยังเร็วขนาดนี้คุณผู้ชมครับนี่ฮะโอเค อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่เคสที่เขาแถมมาให้ให้ดูก่อนนะครับเอ่อถ้าเราจับแล้วเรามีเหงื่อที่มือเนี่ยมันก็อาจจะมี ลายแบบรอยนิ้วมือของเราบ้างนะครับ แต่รอยไม่ค่อยเยอะหรอกฮะนี่นะฮะถ้าดูด้านข้างนะครับ นี่คือความนูนของกล้องที่นูนขึ้นมานิดนึงนะครับ เราจะลองใส่เคสที่เขาแถมมาให้เข้าไปดูนะครับอ่ะใส่เคสแล้วนะฮะ feeling นะครับก็จะประมาณนี้ กล้องหลังตัวหลักของเขาเนี่ย สี่สิบแปด ล้านพิกเซลครับ แล้วก็ในส่วนของกล้องหลังตัวที่เป็น Ultra Wide เนี่ย แปด ล้านพิกเซลนะครับ สวยมาก โอ้ สวยสุดๆอ่ะดูดิ โอ้ my god สวยสุดๆ สวยสุดๆ นะฮะ ด้านล่างเขียนว่า Oppo นะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขาเขียนว่า Ultra Steady นะฮะ มาดูด้านหน้าของตัวเครื่องกันบ้างนะครับ อ่า ด้านหน้าของเขาเนี่ยนะครับ มาพร้อมกับหน้าจออยู่ที่ หกจุดสี่ นิ้วครับ ชนิดของจอเป็น AMOLED นะ สู้แสงได้ดีอย่างแน่นอน หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ได้จอ AMOLED ด้วยความละเอียดหน้าจอเป็น Full เอช ดี Plus นะครับ มีติ่งด้านบนแบบนี้นะครับ ภายในมีกล้องหน้าอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซล F ของเขาก็คือ สองจุดศูนย์ ครับ ตัวนี้ Android สิบ เรียบร้อยนะครับ มาพร้อมกับ Color โอ เอส เวอร์ชันเจ็ด นะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดละเอียดอีกทีนึงว่าตัวนี้นะครับเป็นเวอร์ชันเจ็ด จุดอะไรนะครับ เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ อ่า เป็นเวอร์ชัน เจ็ดจุดหนึ่ง Ram แปด ROM อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ มาดูดีไซน์ด้านข้างกันก่อนนะครับ อย่างที่ผมบอกไปว่าด้านข้างนี่เขามีการไล่สีนะครับ จากสีน้ำเงินนะฮะ มาเป็นสีแดงอยู่ด้านล่าง สวยมากคุณผู้ชมครับ ที่ด้านขวามือเนี่ยนะครับ มีปุ่มเปิดปิดอยู่นะครับ ด้านขวามีปุ่มเดียวคือปุ่มเปิดปิดนะจ๊ะ แล้วก็ด้านล่างนะครับ ตัวนี้เขาก็จะมีเป็นช่องสำหรับเสียบชาร์จเนาะ VOOC สี่จุดศูนย์ อย่างที่ผมบอกไป ลำโพงหนึ่งตัวครับ ไมค์อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ช่องสำหรับเสียบหูฟัง สามจุดห้า มิล ซึ่งเขาแถมมาให้เราเรียบร้อยครับ ส่วนด้านซ้ายนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีปุ่มปรับระดับเสียงอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็จะมีช่องสำหรับเสียบซิมนะครับ ตัวนี้รองรับ สอง นาโนซิมด้วยกันนะครับ จากข้อมูลที่ได้มาเนี่ยนะครับเป็น Dual Standby ห้าจี ด้วยนะครับ รองรับ สอง Nano SIM แบบนี้นะครับ ไม่สามารถใส่ Micro เอส ดี Card ได้นั่นเองครับ ตัวของเขาเนี่ยมีมาให้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ส่วนด้านบนก็มีไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนแบบนี้ฮะ ดีไซน์มาสวยงามมาก เรามาดูในเรื่องของการใช้งานนะครับ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับ Snapdragon เจ็ดหกห้า จี ตัวที่ผมเนี่ยประทับใจมากๆจริงครับ ตัว เจ็ดหกห้า จี เนี่ยทั้งเล่นเกมทั้งใช้งานทั่วๆไปเนี่ยเสถียรมากๆ เล่นเกมก็ดีมากๆ เช่นเดียวกันนะครับ เราไปทบทวนแล้วกันนะครับในส่วนของ AnTuTu Benchmark นะครับว่าคะแนนที่ได้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ สามแสนสามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด นะครับ เป็นคะแนนของ ซี พี ยู กับ จี พี ยู เนี่ยใกล้เคียงกันนะครับ ซี พี ยู ประมาณแสนหนึ่งเนาะแล้วก็ จี พี ยู อยู่ที่ เก้าหมื่นสามพัน นั่นเองนะครับสำหรับคนที่คุ้นเคยตัวนี้ก็คงจะรู้ดีว่าตัวนี้เนี่ยโหมันแรงฤทธิ์ยังไงเนี่ยฮะมาดูรายละเอียดใน ซี พี ยู Z กันนะครับเอาแบบละเอียดเลยฮะตัวนี้เนี่ย ซี พี ยู ของเขาความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ครับทำงานทั้งหมด แปด หัวการ์ดจอเป็น Adreno หกสองศูนย์ นะครับหน่วยความจำในตัวเครื่อง Ram แปด ROM อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ผมลง พับจี ผมลง อาร์ โอ วี และโปรแกรมทุกอย่างไปเรียบร้อย คือเครื่องเนี่ยได้มาเนี่ยเขาลง Google Play มาให้นะครับถ้าไม่ลง Google Play มาให้เราก็สามารถที่ลงเองก็ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่เขาจะส่งมาให้เราเนี่ยเขาจะลงมาให้เราเรียบร้อยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับยังเหลือพื้นที่ว่างอีกประมาณ เก้าสิบห้าจุดห้าสาม นะครับ ระบบปฏิบัติการนะครับเป็น Android สิบ นั่นเองครับครอบด้วยตัวตัว Color โอ เอส นะครับ เจ็ดจุดหนึ่ง ครับในส่วนของแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับให้มาอยู่ที่ สี่พันยี่สิบห้า มิลลิแอมป์นะครับซึ่งก็สำหรับผมเองก็อยากจะให้มันสัก ห้าพัน นะแต่ว่าเขาให้มาเท่านี้แล้วก็ให้ Fast Charge สามสิบ วัตต์มาให้นะครับโอเคเรามาดูเซ็นเซอร์ต่างๆของตัวเครื่องกันนะครับก็ให้มาอย่างครบครันนะครับขาดเฉพาะตัว temperature sensor กับ pressure sensor เท่านั้นเองนะครับผมอ่าโอเคคราวนี้เรามาดูนะครับในส่วนของ notification ด้านบนสักนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าตอนนี้ผมใช้ Wi-Fi นะครับที่ความถี่ ห้าจุดศูนย์ อยู่นะฮะก็ความเร็วใช้ได้เลยทีเดียวนะครับก็จะมีนะครับในส่วนของการบันทึกหน้าจอซึ่งสามารถบันทึกหน้าจอได้ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ มี Dark Mode มาให้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของการใช้งานทั่วๆไป และจะมีปุ่มหนึ่งที่เขียนว่า ห้าจี นะครับ โทรศัพท์มือถือ ห้าจี เนี่ยจะต้องมาเลือกตรงนี้นะครับ ให้มันรองรับ ห้าจี ด้วยนั่นเองครับ ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้ใส่ซิม ห้าจี อะไรแต่อย่างใดนะครับ อ่ะ ล้างไปให้หมดนะครับ เรามาลองดู Facebook กันบ้างครับ ด้วยความที่ว่าหน้าจอตัวนี้เนี่ยเป็นหน้าจอที่ด้านหน้าเนี่ยไม่ได้มีความโค้งอะไรแต่อย่างใดนะครับสำหรับตัวด้านหลังเนี่ยจะมีความโค้งจับกระชับมือนะฮะ จอของเขาก็ไม่ได้มี refresh rate ที่เป็น เก้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ อะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบเบสิกสุดก็คือ หกสิบ นั่นเองนะครับ นี่นะฮะนี่คือความไหลลื่นนะครับ เล่าให้ฟังว่าน้อง <laughs> นี่น้องข้าวฟ่างนะครับ ตอนนี้เอาใจช่วยน้องนิดนึงนะครับ เพราะว่าเขาเป็นเเขาไปประกวดครับ เดี๋ยวเขาจะต้องประกวดมิสแกรนด์นะครับ เอาใจช่วยนิดนึงนะฮะนี่นางก็แบบว่าสวยมากเขามาเป็นนางแบบให้เรานะครับแหม คิดถึงมากๆนะอีกคนหนึ่งก็แบบ น้องบีน้องบีก็ไปประกวดมิสยูนิเวิร์สนะครับ อีกสักพักหนึ่งพี่ว่าเดี๋ยวพี่จะต้องเป็นคนไปส่งนางงามแล้วนะฮะอีกนิดเดียวนะครับ จะเป็นป้าบัมนะฮะ <laughs> โอเคนะครับ นี่ครับนี่คือความไหลลื่นของตัว Facebook นะครับอ่ามาดูในส่วนของ Instagram กันบ้างนะครับ feeling ของการใช้งานเนี่ยนะครับ นี่ลื่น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 แบบนี้เลยนะฮะโอ้ลื่นจริงนะครับ เรามาดู YouTube กันบ้างแล้วกันนะครับ ผ่านทาง YouTube เอช ดี อาร์ แล้วกันครับ เอ่อผมจะบอกว่าเสียงดีนะครับ ในเรื่องของเสียงเนี่ยผมว่ากลางกับเบส หนักไปทางเบสมากกว่านะครับ แล้วก็ในส่วนของภาพเนี่ยสวยมาก เนื่องจากว่าหน้าจอตัวนี้เป็น AMOLED นั่นเองนะครับ ในเรื่องของเสียงและภาพโอเคเลยทีเดียวครับ คราวนี้เรามาดูในส่วนของกล้องกันบ้างดีกว่านะครับ กล้องตัวนี้เนี่ยกล้องหลักของเขาก็คือ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับ ซึ่ง เอ่อ f ของเขาเนี่ย หนึ่งจุดเจ็ด นะ วันนี้ก็เราลองพรีวิวกันดูก่อนนะครับ ว่ามีการใช้งานอะไรบ้างเหมือนในเมืองไทยไหมนะฮะ โอเค ด้านซ้ายสุดนะครับก็เป็น Ultra Wide นะครับ ถัดมาเป็น หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับ ลองถ่ายดูนะครับ สอง เอ็กซ์ นะครับ Oppo นะครับ นี่ แตะแตะแตะนะฮะ นี่ครับ ฟึบ อ่า ตัวนี้ก็มี ห้า เอ็กซ์ นะครับ ฟึบ อ่า ถ้าเราซูมนะครับ ฟึบ ฟึบ เอาให้สุดดิ อ่า สุดก็จะได้ที่ สิบ เอ็กซ์ ประมาณนี้นะครับ ในฟังก์ชันของการใช้งานนะครับ ก็จะมีกลางคืนนะครับ โหมดวิดีโอนะครับ ในโหมดวิดีโอนะครับ มาดูกันว่าเขาให้ถ่ายวิดีโอในความละเอียดสูงสุดนะครับ ด้านหลังก็คือ สี่ เค นะครับ ปรับนะครับในส่วนของตัว frame rate ไม่ได้นะฮะ แต่ถ้าว่าเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี เนี่ย ปรับได้นะครับ จะเอา หกสิบ หรือว่าเอา สามสิบ ก็ได้แล้วแต่นะครับ ในของตัวที่เป็น slow motion นะครับ ตัวนี้ก็สูงสุดได้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ เราดูกล้องหน้ากันบ้างครับ กล้องหน้านะครับ ถ้าในส่วนของวิดีโอนะครับ วิดีโอของกล้องหน้านะครับ สามารถถ่ายได้สูงสุดก็คือที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ ประมาณนี้เท่านั้นนะครับ โอเค ฟึบกลับมาที่กล้องหลังอีกทีแล้วกันนะครับ มีวิดีโอมีรูปถ่ายนะครับ มีรูปบุคคลนะครับ มีโหมดเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งก็จะมีโหมด Pro อยู่นะครับ โหมด Panorama Time Lapse Slow Motion นะครับ ในส่วนของโหมด Pro นะครับ ดู ไอ เอส โอ กันว่าตั้งได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับ ก็คืออยู่ที่ ห หกพันสี่ร้อย นั่นเองนะครับ มา ฟืบนะฮะ ชุบตุ๊บตุ๊บ อ่ะปิดผู้เชี่ยวชาญออกนะครับ แล้วเราลองมาดูในส่วนของการถ่ายรูปปกติทั่วไปวิดีโอมีการสั่นไหมจะมีการสั่นมาให้นะครับ การสั่นพิเศษ ปรับให้เป็น Max ก็ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้ไปลองดูแล้วกันเนาะในส่วนของการสั่นต่างๆนะครับ การถ่ายรูปนะครับก็จะมีในหมวดของการสีสันสดใสนะครับคล้ายๆกับ Oppo ที่ขายในเมืองไทยนั่นแหละครับ ก็เน้นในเรื่องของสีสันนะฮะ คราวนี้เรามาดูในส่วนของกล้องหน้า สามสิบสอง ล้านพิกเซลกันบ้างนะครับ ซึ่งผมเนี่ยได้แอบลองถ่ายไปแล้วนี่นะฮะ อันนี้คือกล้องหน้านะครับที่ถ่ายมาโดยใช้แบบเป็นหน้าชัดหลังเบลอนะครับ ในโหมดของบุคคลนั่นเองนะฮะ ใช้ Oppo เค เจ็ด ถ่ายนะครับ นี่ที่บ้านผมเองนะครับ นี่คือความเนียน คืออันนี้คือเนียนสุดใช้ Beauty Mode แต่งนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อย นะครับ ประมาณนี้หน้ามันก็จะเนียนอย่างนี้เลยนะฮะอืม ดูเกาหลีเกาหลีนะฮะ อันนี้ครึ่งเดียว ผมว่าครึ่งเดียวกำลังดีนะ ครึ่งเดียวกำลังดีนะครับ นี่ แล้วก็อ่านี่ <laughs> ศูนย์นะครับ ก็จะเห็นรอยยับรอยเหี่ยวย่นของหน้าผมนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ปกตินะครับ ก็กล้องหน้ายังคงเป็นเอกลักษณ์ที่สวยเหมือนเดิมนะครับ เนียนเหมือนเดิมนะครับ ในกล้องหลังเนี่ย ผมว่าเท่าที่ผมได้ดูสเปคก็ถือว่าเป็นแบบสเปคทั่วๆไปแล้วกัน เดี๋ยวลองไปถ่ายดูว่า nature ของกล้องหลังเป็นยังไงบ้าง รวมถึงการเล่นเกมด้วยนะครับ Snapdragon เจ็ดหกห้า ก็หลายคนคงรู้แล้วแหละว่าเล่นเกมได้ดีแน่นอน รวมถึงสัญญาณด้วยนะครับ ห้าจี รองรับไหมในเมืองไทยครับ ก็อยากให้คอมเมนต์มานะครับว่าอยากให้ลองอะไรบ้างนะครับ ก็คอมเมนต์มาด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับ วันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับ แล้วก็ฝากดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ เนื่องจากวันนี้เนี่ยเราพบคนติดเชื้อโควิดในประเทศของเราแล้วนะครับ ก็อย่าให้การ์ดตกนะครับ วันนี้ลากันไปก่อนครับ พบกันใหม่ตอนหน้ากับ BumpUpIT สวัสดีครับ